จ้าสวัสดีตอนเช้าๆจ้าพี่น้องจูดี้พาลุยนะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาหา เลาะเก็บเห็ดผึ้ง ขมคือเก่าล่ะจ้า มื้อนี้วันที่ 9 มิถุนายนจ้าพี่น้อง หาเก็บเห็ดผึ้งขมจ้าพี่น้องมามาเลยจ้าพี่น้อง โอ้ยดอกงามแท้ๆพี่น้อง งามแท้ๆเจ้า เห็ดออกไปได้ดอกพี่น้อง มาเก็บเห็ดแห้ง หาเก็บอย่างเดียว โอ้มันละบ่ใหญ่พี่น้อง จุ่มใหญ่ก็ใหญ่จุ่มบ่ใหญ่ก็บ่ใหญ่ ฝนตกลิ่นๆเมื่อคืนพี่น้อง ตกบ่แห้ง ตกลิ่นๆซื่อๆโอ้ยเนาะก็คือบ่ใหญ่ขึ้นปะเนาะ ดอกกระติดกระติด ปะล่ะพี่น้อง ดอกกำลังงาม ไปลวกมันจะงามพี่น้อง ดอกใหญ่อะไรก็บ่งาม ได้หลายอยู่แต่ว่าแห่งบ่งาม มันไม่สวยค่ะ ลวกมาแล้วมันไม่สวย โอ้ย งามงามพี่น้อง ตามต่อพี่น้องก็จะเป็นยังไงอ่ะที่ได้บ่ได้สิมันบ่มันจ้ะ กำลังออกพี่น้องโอ้ยดอกงามแท้ๆ ตรงนี้ที่มันจุ่มๆมันก็ออกพี่น้อง ดอกงาม งาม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  มาแข่งกับเก็บเห็ดนี่แหละพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้อง ดอกงามดอกงามพี่น้องกำลังออกกัน หลาย เมื่อวานเขาก็บ่เห็นนะพี่น้อง บาทแล้วก็มี บานจะดอกน้อยๆดอก เพราะว่าเพิ่นก็ แล้ง เฮ็ดแล้งพี่น้อง เห็ดแล้งๆเลยออกอย่างแรงๆนี่แหละ โอ้กำลังออกพี่น้องพุ่น เต็มอยู่ ดอกน้อยๆ ดอกน้อยๆก็แม่นดอกน้อยๆนะพี่น้อง คนมักเก็บก็ หาดีแท้ๆพี่น้อง ไปจ้าตามต่อพี่น้อง โอ้มันละบ่ใหญ่ขึ้นบ่ปานใดพี่น้อง คันเราเห็นไว้เหรอ ดอกตอดปอดเต็ดเป็ดพี่น้องเอ้ย โอ้ยบานหมดพี่น้อง กำลังงามเหรอวะ กำลังงามค่ะกำลังงาม เดี๋ยวกำลังขึ้นใหม่ก็มีพี่น้อง โอ้ได้เก็บหลายมือดอกพี่น้อง ได้เก็บหลายมืออยู่ดอกงามๆจริง ดอกน้อยก็หลาย โอ้ย หักเลยล่ะ โอ้อันซ่อนขาได้พี่น้อง อันซ่อนขา เฮ้ยดอกกำลังจะหักพี่น้อง ตุปูตะปะ มีหัวแน่บ่มีหัวแน่ โอ้ยอันซ้อนได้พี่น้องเลย จักสิใหญ่บ่ใหญ่ล่ะกันถือมือเฮาเหรอ เบิ่งดอกเห็ดดูพี่น้อง อ่อนซ้อนดอกเห็ด เห็ดกำลังออกพี่น้อง เห็ดกำลังออกค่ะ พูดอะอยู่ในในมัน เป็นเปิดอยู่ คันฝนตกแห้งกว่านี้ก็สิไคอยู่พี่น้อง นี่ลิ้นซื่อๆ ลิ้นพ่อบ่ให้เขาตายซื่อพี่น้อง ลิ้นบ่ให้หญ้าเกิดซื่อๆ พี่น้องเอ้ย ได้กินข้าวบ่เนาะปีนี้ ตามต่อ ตามต่อพี่น้อง หาก่อนจ้า โอ้ย ซ้อนได้พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ แห้งเปิดไปแล้วก็แห้งพ่อหลายพี่น้อง ดอกเห็ดแม่ บ่เอาก็โดดมือเขาแหละ ก็สิฟอคือเก่า ดอกเห็ดดูพี่น้อง คันใหญ่ คันดอกใหญ่ติ เต็มตาพี่น้อง นี่บ่ทันได้ดอกใหญ่ซื่อจ้ะ เปีย ปวดแล้ว พุ้นน่ะ มีแต่เห็ดพี่น้อง พุ้นน่ะ มีแต่เห็ดตั้งนานจ้ะ จ้อนดอกเห็ดงามพี่น้อง ขาต่ำๆ แต่ละ ไปจังซี่ก่อนนะพี่น้อง จังไปปาดขา ฝนตกเลยสกปรกเนี่ย โอ้ย คืองามพุ่นเนาะ ยังเปิดไปไกลๆ แห้งหลายพี่น้อง ซ่อนดอกเห็ด ดอกเห็ดงาม โอ้ ได้หลายพี่น้อง ตาใหญ่ๆ ป้อมติดเครื่องละ เอ้ย อยู่ใจนี่ล่ะ โอ้ ได้หลายแล้วพี่น้อง ดีแต่เอาตาใหญ่มาพดเนาะพี่น้อง ได้คือจังได้หน่อย ก็คงสิพอแค่นี้แหละพี่น้อง เพราะว่าฝนเริ่มสิรินตกรินลงมาแล้วจ้ะพี่น้อง ก็ได้มีแต่ดอกงามๆ อยู่ ได้พอได้แกงอยู่ดอกจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เนาะจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จูดี้พาลุยนี่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ